สวัสดีครับวันนี้จะมาติดตั้งตัวชิวหน้าของ MT-07 ปียี่สิบสามนะครับ อ่า อันนี้ผมก็สั่งมาจากแอปส้มนะครับ แล้วก็มีตัว ตัวน็อต ยึดตรงนี้ครับ ก็แหวนรองพลาสติก แล้วก็ตัวยาง ยางบรรจุไว้ใส่ตรงนี้นะครับ ตัวเหล็กตัวนี้ก็จะมี ตัวหนังสือเขียนว่าซ้ายหรือขวานะครับ ตรงนี้ เตรียมหกเหลี่ยม เศษตัวยางตรงนี้ เข้าไปในนี้นะ ทั้งสี่ตัว ครับ ก็จะประมาณนี้ ใส่แบบนี้ เดี๋ยวเราต้องมาติดตั้งตัวนี้นะครับ ขั้นแรกก็ ไขตัวนี้ออก เมื่อ เอาน็อตออกแล้วก็เอาตัวนี้นะครับ มาใส่ ด้านซ้ายไว้ตรงนี้ น็อตเดิม ก็ใส่ ใส่แหวนตัวนี้ด้วยนะครับ รองข้างล่าง ตรงนี้ ใส่แหวนรอง ผมเอาแหวนรองตรงนี้ ก็คันให้ตึงมือพอนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก เหมือนเดิมครับ รอข้างขวา แต่ คนอื่นอาจจะใส่แบบอื่นก็ ลองดูครับ ตึงมองอี ตึงตึงมือพอ น้องเออโอ้เปื้อนมาก <laughs> ชิวโคตรเปื้อน แล้วก็มีแหวนตัวนี้นะครับ เออ ไว้ ใส่ไว้ตรงนี้ อืม มาตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้จะเป็นแหวนรองพลาสติก ก็ใส่ ใส่รองแบบนี้เลย ตัวน็อต นี่ ก็ เล็งให้ตรงก็ใส่ ตึงมือพอเดี๋ยวหัก โอเคประมาณนี้ ก็จะได้ประมาณนี้ อืม ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้นะครับ มันจะชนกับปั๊มเบรกเป็นรอยเลย ต้องระวังหาอะไรมาลอง โอเค ตอนใส่กุญแจนี้ ปึ๊บปึ๊บ ลำบาก <laughs> ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ นี่ก็จบการติดตั้งชิวหน้าเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวถ้ามี ชุดแต่งอะไรอีก เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับ
領域展開。無料空所。